วัดคาเฟ่แฟรนไชส์กาแฟถุงกระดาษ วันนี้นะคะเราก็ได้มาเปิดสาขาใหม่อยู่ที่อำเภอศรีราชา พิกัดสาขาที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า ข้างร้านเจตุส้มตำหนองแก ตำบลบ้านบึง อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี การตกแต่งร้านของสาขานี้ก็จะเป็นชุดเคาน์เตอร์ที่ลูกค้าได้จัดเตรียมไว้ ซึ่งทางแฟรนไชส์ของเราก็จะมีชุดวัตถุดิบและอุปกรณ์พร้อมขายมากกว่า หกสิบ รายการ แถมยังมีชุดป้ายตกแต่งร้านมาตกแต่งเพิ่มเติมให้ร้านดูสวยและโดดเด่นอีกด้วยค่ะ สำหรับการเรียนการสอนของเรานะคะ ก็จะมีทีมงานมืออาชีพลงพื้นที่สอนให้ และการเรียนการสอนในหนึ่งวันนั้นจะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ชาดำเย็นค่ะ ถ้าชาไทยชาเขียวต้องใส่นม
เขาเรียกว่าชาดำเย็น
อ่าชาดำชามะนาว โอเลี้ยง อันเนี้ยค่ะที่ไม่มีนมนะคะสูตร
สามช้อน
ใช่ค่ะ สูตรที่ไม่มีนม
จดได้ไหมอ่ะมีมีแบบนี้อ่ะแต่เราต้องจำให้ก่อนนะสิพี่มินพี่มินต้องจดเองไงพี่มินจะต้อง
ใช่ อันเนี้ยคือหนูอยากให้พี่จำง่ายๆหนึ่งสองสามพี่ไม่ต้องเปิดสูตร
จำ โอเคโอเคจะไม่ต้องจด
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเปิด
จำจำให้ได้ง่ายๆก่อน
ใช่ค่ะ ถ้าเปิดสูตรก็คือมีให้หมดทุกอย่างเลย เช่นโอเลี้ยงตักน้ำตาลสามช้อนโต๊ะเติมน้ำกาแฟโบราณ
อ่า ต้องอยู่ต้องอยู่
ไม่เป็นไร เพราะว่าอันนี้มันเราเราเตรียมวัตถุดิบเตรียมนมเตรียมอะไรมาให้แต่พี่รักษา ประมาณกี่ชุดนะคะที่เตรียมมาให้ โอ้ถุงกระดาษห้าสิบแต่วัตถุดิบคงได้เกินห้าสิบค่ะ
คือห้าสิบคน
ใช่
ห้าสิบปั๊ม
นมเต็มเลยค่ะพี่ไม่ไม่ไม่เต็ม
ก็พี่มินเดินชวนพี่มินคุย
เต็มเต็ม อย่างชากาแฟที่เราเตรียมมาให้นะคะก็อย่างละหนึ่งกิโลก็ใช้ได้เยอะ เกินห้า
ห้าสิบ
ใช่
คลิปนี้นะคะ นอกจากการเรียนการสอนแล้ว เราก็จะพาทุกท่านไปรู้จักกับเจ้าของสาขากันค่ะ ว่ากว่าจะมาเป็นเจ้าของสาขาวัดคาเฟ่นี้ เคยประกอบอาชีพอะไรมาก่อน ไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวพี่ช่วยแนะนำตัวนิดนึงค่ะว่าพี่ชื่ออะไร
อ่าชื่อพี่มินค่ะ
ค่ะ ค่ะ พิกัดร้านอยู่ตรงไหนคะ
ค่ะ ร้านคืออยู่ตรงเอ่อสี่แยกหนองแกมาแล้วค่ะก็ติดกับส้มตำร้านเจ๊ตุ๊สี่แยกหนองแกก่อนที่จะถึงสามแยก
อืม
อ่าโรงฆ่าสัตว์ที่จะเลี้ยวไปวัดเจริญธรรมนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
แล้วเดิมทีอะค่ะ พี่นิมเคยประกอบอาชีพอะไรมาก่อนคะ
อ่าเมื่อก่อนนี้ก็จะทำเป็นอ่าธุรกิจ อ่ารับจ้างทั่วไปทำพิซซ่าค่ะ
อ
แล้วกื็ทำเกี่ยวกับ
ม
อ่าค้าขายอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้ว ทำไมถึงได้ประกอบอาชีพอ่าขายน้ำตรงนี้อะคะ
คือ ตัวเองเป็นคนชอบดื่มกาแฟอยู่แล้วค่ะปกติตัวเองเป็นคนชอบดื่มชอบดื่มกาแฟเป็นประจำอยู่แล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าเออ
ค่ะ
อยากมีธุรกิจส่วนตัวของตัวเองก็เลยหันมาสนใจ
ค่ะ
จะทำแฟรนไชส์ของตัวเอง
อืม
ขายของอ่า ยังไงอะพี่มินก็ พูดไม่ถูกอะค่ะก็คือชอบชอบกาแฟอยู่แล้วก็เลย
อืม ก็คือ
ลองดูค่ะ
เหมือนเรียกได้ว่าส่วนตัวชอบทานเมนูน้ำอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้วพี่นิมรู้จักกับ wat caf'e จากช่องทางไหนคะ
คือเริ่มเดิมทีพี่มินก็จะ search หาอ่าแฟรนไชส์ค่ะแล้วพอดีสะดุดตากับวัดคาเฟ่ค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
คือถูกชะตาด้วยค่ะแล้วรู้สึกว่าน้องๆให้ความสนใจดีการเรียนการสอนโอเคเลยค่ะ
อืม
แล้วพอได้ชิมกาแฟแล้วรู้สึกว่ากาแฟอร่อยมาก
ค่ะ อืม
อร่อยกว่าแบรนด์แบรนด์ตัวอื่นมากค่ะ
<laughs> ค่ะ
คือชื่นชอบกาแฟอยู่แล้ว
อืม ค่ะแล้วอะไรที่ทำให้พี่อะค่ะ
ค่ะ
จุดตรงไหนที่ทำให้พี่ได้ตัดสินใจเลยว่าฉันจะเอา wat caf'e นี้ลงขาย
คืออ่าเข้าไปดูในเพจอะค่ะ
ค่ะ
กดเข้าไปดูในเพจเห็นเห็นเห็นหลายๆหลายๆคนคอมเมนต์หลายๆหลายๆคนที่ลงทุนกับวัดคาเฟ่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ ก็คือโอเคหนึ่งในด้านธุรกิจหนึ่งในด้านอ่ารสชาติของกาแฟ
ค่ะ
ค่ะ ก็คือน่าจะลงตัวในทุกอย่างทุกๆทุกอย่างอะค่ะ
อืม
คือต้องลองค่ะ
แล้ว ค่ะ แล้วพอวันนี้พวกเรามาประทับใจอะไรทีมงานบ้าง คะ <chuckles>
ประทับใจทีมงานก็คือหนึ่งน้องๆอ่าสอนง่าย
ค่ะ
ให้ความสนใจการสอน แล้วก็ เราก็จำได้ง่ายด้วยค่ะจำสูตรจำอะไรได้ง่ายด้วยค่ะแล้วก็
ค่ะ
สอนไปชงชิมไปก็รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็อร่อยค่ะรสชาติอร่อยมากค่ะ
อืมวันนี้ชิมไปกี่เมนูแล้วคะ
โหเยอะมากค่ะจนฉุแล้วค่ะตอนนี้
<laughs> ค่ะ
ก็จะมีอ่าน้องให้ลองชงก็มีกาแฟค่ะ
ค่ะ
กาแฟแล้วก็มีอ่าโกโก้
ค่ะ
โกโก้แล้วก็ชาเขียวชาไทย
อืม ค่ะ
ค่ะ
ได้ชิม
อร่อยมากค่ะ
ชิมไปหลายเมนูเลยเหมือนกันใช่ไหมคะ
เมนูเมนูค่ะท้องอิ่มเลยวันนี้ยังไม่ได้ทานข้าวเลยค่ะ
<laughs> อิ่มน้ำกันไปเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่มินนะคะช่วยฝากร้านดีกว่าค่ะ
ค่ะอ่าถ้าลูกค้าท่านไหน ผ่านมาแถวสี่แยกหนองแก
ค่ะ
อ่าบ้านบึงนะคะบ้านบึงชลบุรีค่ะ
ค่ะ
อ่าเรียนเชิญแวะ แวะ ชิมแวะทักทายแม่ค้าก็ได้ค่ะ
นะคะ
ค่ะอ่ายินดีให้บริการทุกทุกทุกท่านนะคะ
ค่ะ
จะแม่ค้าจะทำให้สุดฝีมือเลยค่ะ
<chuckles> ค่ะ
ต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ที่ได้แวะเวียนเข้ามาอุดหนุนกันอย่างมากมายสำหรับคลิปนี้นะคะ พวกเราก็ขอฝากร้านวัดคาเฟ่สาขาที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า ข้างร้านเจตุส้มตำหนองแก ตำบลบ้านบึง อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรีไว้ด้วยนะคะ